สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำมินเนี่ยนในเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นหุ่นมือนะคะ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระดาษสีเหลืองแล้วก็กระดาษสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีดินสอ มีคัตเตอร์ ปากกากรรไกรแล้วก็กาวนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องทำการตัดกระดาษนะคะ ให้มีขนาดใหญ่กว่ามือนะคะ อันนี้ก็คือมือของเรานะ แล้วก็เราก็จะทำการแบ่ง ทำการวัดเนาะ อันนี้ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี้ แล้วก็ใช้กระดาษสีขาวเนี่ยทำการตัดให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาติดแล้วก็ให้มือสอดเข้าไป แต่ก่อนที่จะทำการติดกระดาษสีขาวนะคะ เราก็จะทำการวาดตกแต่งน้องนะคะ โดยการใช้ดินสอเนี่ย ลากแบบว่าวาดก่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ปากกาเนี่ยตกแต่งกันเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับมินเนี่ยนของเรานะคะ ต่อไปก็จะทำการตัดตรงหัวน้องนะ ตัดตรงนี้ออก นี่ อันนี้ก็จะได้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวน้องนะ เล็มนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็จะกลับด้านมาอีกด้านนึงนะคะ เราก็จะทำการติดที่สอดมือเข้าไปนะคะ เพื่อความน่ารักของน้อง ทีนี้ก็รอให้กาวแห้งนะคะ แล้วเราก็จะทำการเอามือสอดเข้าไปแบบนี้ ถ้าให้มันดีนะคะ เราก็จะทำการใช้กระดาษแข็งดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยมือเนี่ยอาจจะใหญ่ไปนะคะ เราอาจจะดึงออก โอ้ เราใช้มือเนี่ยสอดเข้าไปนะ แล้วก็ดูว่าอันไหนที่ขนาดพอดีมือเรา ทีนี้เราก็จะตัดตัวนี้ออก นี่เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้องมินเนี่ยนหุ่นมือของเรานะคะ นี่นะตอนเวลาใช้เนี่ยเราก็จะสอดมือเข้าไปแล้วก็หันหน้ามาแล้วก็เล่น ปั๊บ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  สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย